สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับธงชัยเบนซินเล็ก ก็เราอยู่กับเครื่องบินเครื่องตัดหญ้านะครับ เก็บไฟบิน อี พี ที่สามครับผม มาดูกันครับว่า อี พี ที่สามจะระทึกเร้าใจขนาดไหน โอเคครับไปชมการบิน อี พี สามกัน เก็บไฟบิน มันจะเป็นยังไง มันจะลุ่งหรือมันจะล่วง
มันเป็นหยังพ่อ
ตั้งนี่มัน มันตรง อี พี ที่แล้วมัน ไอ arm servo มันขาดครับ อี พี นี้ก็เลยมาแก้มือ
อันนี้ยังกับพ่อนี่ อันนี้ไหมอัน
ไอตัวบอกวนมัน
ไฟ
ไอ ระดับแบตเตอรี่ โอเค ลมค่อนข้างที่จะดี เบื้องระวังรถนี่ด้วยหนูเว้ยรถเข้ามา
บ้านใดเขาจูนะพ่อ
มามาตากล้องมา
โนระวังรถเด้อ
รถมาเด้อรถมาเด้อ ระวังรถระวังรถ เขาต้องไปเรียนฟังคุณเด้อ น้องลงมาเอาไข่ควงปากแหนมไม่พอน้ำเด้อ
พ่อบ้านใดเขาจุดนั่น
รถเด้อระวังรถด้วย
ครับพ่อ พ่อจะบินไปทางไหน
กินนั่งคุณเหรอ พร้อมแล้ว มีพวกพัทยา ไปทางเลย
โนระวัง
ไปที่สามครับ ทางที่ไหน
บ่
วันนี้น้องไนท์ครับพี่ไนท์ มาเป็นตากล้องครับ อันโน่เช็ครถให้พ่อเรื่อยๆนะ
รถมอไซค์มาเด้อพ่อ เบิ่งข้างหลังนะ
ไก่กล้องโคตรว่าไหนซุ่มได้บ่
ซูมได้ ซูมค่อยๆจั่งซี้บ่เห็นซูมวุบเลย เออ
เอายับเข้ามาพออยู่ล่องโล่บ้าง ซ่อมลงบ่ได้ลงดอกโล่โล่พาไปดู โลต่ำๆดูอาการ
หุ่นบั้งไฟทางมันกระจุดตัวนั้น
ได้
พูดน่ะ
ได้วะ
นั่น
อ๋อ หม้องไฟยังไปจั่งซั้น
บั้งไฟตก
บ้านอื่นเด้อนั่น
อืม ระวังนะเขาจะเก็บที่หน้าด้วย อย่าง เร็วจัง
เดี๋ยวปีกปีกใหม่สองสองเมตรสี่สิบครับ
อันใดยาวกว่าพ่อ
ปีกใหม่ยาวกว่าครับ ปีกปีกใหม่ยาวกว่า เดี๋ยวมาจังมาลุ่นปีกใหม่ อันนี้ฝึกบินปีกนี่ไปก่อน
จันทร์ถึงศุกร์นี่พ่อเฮ็ดให้แล้วเด้อ
เบิ่งกัน
พ่อนี่แม่ มันสิบินมันสิเตะ
เช็ครถน้ำเด้อย่ามพอโลผัด
บ่มี มันเสียงรถ น่าจะอีกไกล
โฉบหน้ากล้องครับ
ใกล้ขึ้นมาเรื่อยเรื่อยแล้วเสียง
โอ้มาแล้ว มาแล้ว โลดท่านอยู่บ่
พู้นบั้งไฟหมื่นจุดอีกแล้วนั่น
ไป
เห็นบ่น่ะ
เห็น ได้นิ้ว น่าจะหานิ้ว
เจ้าห้อนติดมือก็จะออก
นี่เห็นฮอดโรงเรียนศรีกำนวลเลยนั่นพ่อ
โอ้ไม่เห็นเลย ไม่เห็นตอนไหนอยู่หนอตอนนี้ว่าดู แนมหอนตอนโนญี่ปุ่นแนมเห็นหอดขอนแก่น แนวเสือวันนแนมเห็นหอดขอนแก่น ขอนแก่นแน่
เกามือก็เลยสั่น
นี่ ตอนโนไทยแบบลบท่านตอนนั้นเลยซักเลย
จะได้ติดไฟ ลงเลยปะ
ลงเลยก็ได้มัน มันมืดนี่
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว ฝึกฝึกโล่อีกกัน
เอามันก็มั่วมันก็มั่ว
มาแล้ว
มาแล้วเครื่องบินลบกัน โดดลงไปแล้วเนี่ย สิชอบเอียงมาทางนี้เด้
เอาพ่อว่าได้ลงเด้อ พ่อจะลงไหม
เอาลงแล้วยับยับมาไหมบัด
เออมาขอสิลง
ยับลงมาข้างล่างอีก
ขอสิลงอยู่ มา
เอ้ย
เจอแล้ว ได้อยังนั่นมันก็จะว่าตกเลย ดินเหนียว
ยกขึ้นก่อน <laughs> มันเหนียวมันเหนียวงาม
เจอดินเหนียวอะ
ไม่ไม่ไม่พอดไม่พอด
ยังพ่อ
มันไม่พอด
มันสิผูกคือกันเตะ ต้นอ้อยอยู่ข้าง
มันบ่มีแอร์รอนมันเลยเรียนยาก
แอร์แล้วมันคือหยัง
แอรอน
ก็ยุบปีกมันดิ
ก็ปีว่า
ระวังเด้อ
เออ
นั่น นั่น โอ้
รอดเลย
แสดงว่าไฟนี้รอดครับผม แต่ลงแรงไปหน่อย มามามาดูมาดูขาล้อจะเบี้ยวไหม ถ้าขาล้อไม่เบี้ยวแสดงว่าผ่าน โอ้ โอ้ได้ครับผมได้ได้ได้โอเคได้ โอเค น้ำมัน ขวดโค้กน้อยหนึ่งก็เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งครับกี่นาที
สิบสอง
สิบสองนาทีโอเคครับผมก็วันนี้ขอไฟเดียวครับสำหรับเครื่องบินเครื่องตัดหญ้านะครับ อี พี ที่สามครับเก็บไฟบิน อี พี ที่สาม ก็ลุล่วงถือว่าโอเคครับลุล่วงไปด้วยดี
อีพี่
ก็ เป็นเครื่องบินเครื่องตัดหญ้านะครับที่ได้สร้างขึ้นโอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับผมสำหรับธงชัยเบนซินเล็กไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ บรรยากาศบรรยากาศครับบรรยากาศมาก บรรยากาศดีมาก